เป็นสีทองเบิดเลยพี่น้อง สิกลายเป็นสีบ่มีอีหยังแล้ว เกี่ยวข้าวเบิดก็สิมีแต่ตอเฟือง ทักทายสบายดีกันเด้อท่านผู้ชม พี่น้อง ทักทายสบายดีกันเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้า โอ้ เป็ดความมาเก่ง โมโม โม กดเพลง กดเสียงโทรศัพท์น้องลงให้แม่แน่ มันเข้าคลิปแม่ได้นี่ บ่าวจ่อยลงไปอันเกี่ยวข้าวผู้เดียวมื้อนี้พี่น้อง ยังเหลือดอนหนึ่งวานนี่ ตอนเช้านี่บ่าวจ่อยลง เฮาสิเฮ็ดกิน กินแล้ว กินข้าวแล้วจั่งสิลงว่ะ เป็นสีทองงามเนาะพี่น้อง สีเขียวก็งามแบบหนึ่ง สีทองก็งามแบบหนึ่ง แต่ฤดูแล้งนี่มันจะบ่น่าเบิ่งปานใดเนาะ ท้องทุ่งเฮา มันเป็นหน้าแล้งเด้ มันสิเหี่ยวแห้ง บ่มีหยัง มาพี่น้อง มาหันใส่ตัวนี้ เฮาเห็นบ่ปลานี่ เฮาสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็จะส้มได้นี่ บ่มักใส่หมากมันพี่น้อง ใส่ใบมันจะแซ่บ ใส่สีส้มๆ อากาศเปลี่ยนพี่น้อง ลูกก็กินหมากโมหลายจะเป็นไข้ ใส่สีส้มๆ นี่ ปกติเฮาสิบ่ได้ใส่หมากเผ็ดหมากพี่น้อง แต่มื้อนี้อยากใส่ คิดอยากใส่ คิดอยากแหวกแนวจักบาท ที่เฮาขาดบ่ได้พี่น้อง เฮาก็สิเอาไปขั่วก่อนเด้อ หัวสิไคอัน หัวสิไค เฮาสิขั่วให้มันสุกก่อน เฮาจั่งสิใส่น้ำพี่น้อง แล้วก็เอาอุอ่อมให้มันเปื่อย แบบนี้มันหอมดีหัวสิไคนะ ไป เอาน้ำใส่ก่อนจักหน้อยพี่น้อง ในการขั่วนี้เฮาก็สิใส่เป็นน้ำเลยพี่น้อง เห็นบ่ สิใส่ไปนำเลย ทั้งแป้งนมแป้งนัวทั้งอิหยัง เฮาก็สิปรุงไปนำเลย กุ้ย บาดเดียวจบ คาดว่าบาดเดียวจบเลย อ่อมปลาดุกนาเด้อพี่น้อง มื้อวานนี้บ่าวจ่อยตึกแห เอฟซีถามว่า มื้อวานนี้วันเสาร์บ่าวจ่อยคือได้เกี่ยวข้าวคนเดียว บ่าวจ่อยไปไสว่าซั่น สำหรับการเฮ็ดเวียกบ่าวจ่อยมันสิได้ผัดวันพักพี่น้อง สิได้ผัดอาทิตย์พักสำหรับวันเสาร์เนาะ สมมุติเสาร์นี้ไป เสาร์หน้าพัก เสาร์ต่อไปแล้วก็ไป เปลี่ยนกันเด้อพี่น้อง เปลี่ยนทิศ เปลี่ยนเสาร์ประจำการเนาะ มันจะบ่ได้พักถาวรเลย บางเสาร์ก็ไป บางเสาร์ก็บ่ได้ไป จั่งซี้แหละพี่น้อง วานนี้ถืกวันเสาร์ไปเวียก ทิศหน้านี่ปกตินี่พักแต่ถืกทิศบ่าวจ่อยประจำการเด้พี่น้อง มันสิเปลี่ยนทัดกัน ทิศนี้ผู้หนึ่งประจำการ ทิศหน้าพัก ทิศต่อไปแล้วไปเบิดทุกคนแบบซี้ ทิศเมื่อกี้นี่วานนี่ไปเบิดทุกคน บัดทิศต่อไปนี่บ่าวจ่อยประจำการ ทิศต่อไปนี่ก็ไปอีก มันสิมีสามทิศเรียงกัน แล้วก็สิมีทิศพักสามทิศเรียงกัน สำหรับวันเสาร์เนาะ จะเป็นแบบนั้น บางเสาร์ก็สิเห็นบ่าวจ่อย บางเสาร์ก็สิบ่เห็นเนาะ เพราะว่าบ่าวจ่อยยังไปเวียกปกติอยู่ บางเสาร์ วันเสาร์น่ะเฮ็ดเวียกปกติ แต่ว่าทางห้องการเพิ่นจัดแจงเอาเองพี่น้อง ทางเขาจัดแจงกันแล้วก็ตามระบบเวียกเขาหั่นแหละ แนวใดสิมันสิสะดวกเขาก็จัดเอา ข้าวคั่วเฮาก็สิใส่เลยคือกันพี่น้อง สำหรับอ่อมเฮาสิใส่ข้าวคั่ว เฮาสิบ่ใส่ข้าวเบือ เป็นไปได้นั่น อ่อมนั่นใส่อันข้าวคั่วเหลืองพุ้นพี่น้อง หมากเผ็ดเฮาก็ใส่หมากเผ็ดคั่ว อันนี้คือวิธีอ่อมเด้อพี่น้อง วิธีอ่อมนี่ก็เป็นวิธีอ่อมของเฮาเองพี่น้อง สูตรจากหญิงแม่เนาะ นี่เฮาก็สิใส่ครบแบบนี้เลย เฮาสิเอาหมากแข้งหมากเขือมาใส่ให้มันแล้ว มันสิมีหมากแข้งพี่น้อง หมากแข้งนี่ก็ต้องใส่เลย ปกติมีมะเขือ อันนี้เฮาบ่มีมะเขือ เฮาก็สิบ่ได้ใส่ สิแซ่บเด้อพี่น้อง ให้มันเปื่อยๆทุกอย่างนะ บัดปลาเปื่อยแล้วก็สิเลือกก้างปลาออกอีกผู้ใดพี่น้อง ธรรมดาใด ใช้เวลา เฮ็ดอันนี้ต้องใช้เวลาแบบ เพื่อทุกอย่างมันสิเปื่อย ปลาตัวเดียวนี่ก็กินบ่อยากเบิดพู้นแหละนี่ ถ้าเบิ่งกว่า จริงๆ ພໍໃບຊີ້ນອອກໄດ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໃບອອກ. ໃບມະລະເຮົາກໍເອົາລົງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຈັກຕົວໃດເປັນຕົວໃດບັດນີ້ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ນ້ຳຕື່ມ. ຄືຊິເປື່ອຍ ພໍໄດ້ເອົາກ້າງອອກກໍບໍ່ໄດ້ແນວໃດ ຍັງ ນີ້ເຮົາກໍຊິຕື່ມນ້ຳບັດນີ້ ຫຼັງຈາກປາມັນສຸກແລ້ວກໍຊິຕື່ມນ້ຳ ກໍຊິອ່ອມຈົນນ້ຳມັນບົກພຸ້ນລະບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ປະຢູ່ນີ້ບັດນີ້ ປະຢູ່ນີ້ຈົນນ້ຳມັນບົກ ຈົນທຸກຢ່າງມັນເປື່ອຍລົງໂຕ. ຖ້ານ້ຳບໍ່ພໍ ນ້ຳບໍ່ພໍເຮົາກໍຕື່ມໃໝ່ອີກ ແລ້ວກໍຊີມເບິ່ງລົດຊາດ ນ້ຳແດງໝາກເຜັດເດ້ຫັ້ນນະ. ສະມາສຽງຖ່ານແຕກເປັນຕາຕາຍແທ້ນີ້. ຜູ້ ຕ່ຳ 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 ຜູ້. ບ່າວຈ່ອຍກໍເອົາງົວອອກພີ່ນ້ອງບັດນີ້ ຫຼັງຈາກກ່ຽວເຂົ້າ ຄືຊິຂຶ້ນມາແລ້ວແຫຼະ ຊິໄປເອົາງົວອອກເລີຍ ເອົາງົວອອກແລ້ວ. ທ້ອງຟ້າ ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ. ຈັກໜ່ອຍກໍກ່ຽວໄປແລ້ວນີ້ ທິດ ເຂົ້າຍິງແມ່ກໍເລີ່ມສຸກເບິດແລ້ວເດ້. ສອງໄຮ່ໃນຫັ້ນນະສຸກແຮງ ເພິ່ນຖ້າກ່ຽວພ້ອມກັນເພິ່ນວ່າ. ມ້າງເຄືອໝາກຖົ່ວອອກແລ້ວ ຕຽມຊິເຮັດສວນຄົວ. ອີຫຍັງວ່າຂາວໆນະ? ອໍ ເພິ່ນເອົາກາບໄຂ່ໄປໃສ່ເຫງົາໝາກເຜັດ <coughs> ເພິ່ນທຸບກາບໄຂ່ໄປໃສ່ເຫງົາໝາກເຜັດພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຈ່ອຍເອົາງົວລົງໄປຜູກແລ້ວບາດນີ້ ມື້ແລງນີ້ກໍຊິຂົນ ມັດແລ້ວກໍຂົນ. ເຂົ້າເຮົາກໍເລີ່ມສຸກພີ່ນ້ອງ. ເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງ? ອ່ອມປາດຸກຍັງບໍ່ຈົບພີ່ນ້ອງ. ໄປ ຍິງແມ່ຫັກໜໍ່ໄມ້ສືບຕໍ່. ຕະກີ້ວ່າຊິລົງກ່ຽວເຂົ້າໄດ໋ນີ້ ລົງຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຂໍຖ່າຍຄລິບມັນຈົບກ່ອນບໍ່ໄດ້. ລະເລີຍໃຈກັບອັນຄລິບຫຼາຍຈົນຍອດທຸກຢ່າງ ຍອດວິວ ຍອດຊົມ ຍອດຫຼຽນຕົກໄປຈົນເບິດເລີຍ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
โอ้ หมอเทิน เทินหรืออิหยังวะ เอาเบิดแล้วยาย ละลายอยู่ แกงเที่ยงมื้อนี้ มื้อพัก ให้สาย ไผซื้อ
ไอ้ตุ๊กก็ซื้อมา
จักมันสิมาบ่มา
เด็กก็ได้หลายเติบ
โอ้ย กินปานใดนี่นะ แต่ว่ากินเบิดกว่าผู้ มันน้ำหมอก
น้ำหมอก น้ำหมอก
ป้าบัวละพา น้ำมันนะแม่สมาบ่อยากไป บ่อยากปลาเด้
น้ำมันก็คือกันกับน้ำพายแหละ น้ำพายมันเป็นจั่งใด บ่อยากก็บ่กิน ก็สิหา มันแห้งบ่มา
มันจะบ่เปลืองบ่ มันมาอยู่บ่อีหยังนี่ คันมามันมาแล้ว อัน
อยู่ในบ่อสองนี่
กล้วยเดือน 11 น่ะเป็นไงเนาะ <laughs> หมากบวบก็หลายหลายพี่น้อง ตอนแลงจั่งเมือเนาะ ม่วงเนาะ บ่ายๆ จั่งเมือ งามอีหลีพี่น้อง หน่อไม้ บ่าวจ่อยลงแล้ว หมากบวบหลายหลาย แต่สะออนสิแกงหน่อไม้ น้ำยานางก็มีแล้ว แม่ท่านได้เอาหน่อไม้เข้าตู้ทำได้แม่ พี่น้องมาเดี๋ยวเปิดเพลงไปก่อนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจ เอาลงเลยเฮ้ย น้ำเย็นนะ น้ำเย็นนะ เออ เออ ข้อยสิไปถือลงได้